แหละเสร็จแล้ว กินดิกินดิ กินดิ เนี่ยผัวมาแล้ว
ของแท้แท้วะ กูว่าของจริงกูว่าของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆอ่ะกูถีบแท้กูถีบแน่มึงจะโดนตีนถีบหนาเขาแท้ๆอ่ะของแท้มึงก็ดูไว้กูว่าของแท้ของจริงมึงดูไว้ของแท้ของจริงไหมเหล่ามึงก็ดูตัว
พยาบาลอะไร พยาบาลอะไร
หายใจไม่ออกออกซิเจนไม่พอ
ฮะ
หายใจไม่ออกออกซิเจนไม่พอ
เรียกโรงพยาบาลคลองสามป่ะ แล้วลูกอ่ะอยู่กับใคร ฮะ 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 แล้วลูกอ่ะอยู่กับใคร ดูป่ะน่ะ ดูลูกป่ะน่ะ จริงป่ะ เป็นอะไร ง่วงเหรอ ฮะ ทอดแหละเสร็จแล้ว กินดิกินดิ กินดิ เนี่ยผัวมาแล้ว
กินไวน์แบบใด
เอาดิสวย
กินไวน์แบบใด กินไวน์แบบใด
แบบแตก
กินไวน์แบบใด
แบบแตกแตกไปแล้วอันแล้วเนี่ย